สวัสดีครับวันนี้ผมมาที่โคกหนองนาจะพาท่านมาดูว่า จะมีผลิตผลปลูกอะไรบ้างครับในห่วง ช่วงนี้ครับ ก็ ตรงนี้เป็น ของหน่วยงานที่อยู่ตำบล โคกงาม อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ผลิตผลที่ ได้ทำการเพาะปลูก ได้ดำเนินการมีอะไรบ้างจะพาท่านไปชมกันครับ พื้นที่ดำเนินการจะอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ พื้นที่เดิมจะเป็นลักษณะ ที่เห็นนะตามภาพ แล้วก็ใช้เนื้อที่ สามงานเศษ ท่านที่อำนวยการดำเนินการเริ่มขุดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็มีการปรับ ให้เป็น หนึ่งหนองสองนาแล้วก็หนึ่งโคก และมีการย่ำ มูลวัวควายสดที่แปลงนา แล้วก็มีการเอามือกัน จำนวนสองครั้งแล้วครับ ในขั้นตอนต่อมาก็มีการห่มฟาง ในพื้นที่ทั้งผืน ก็มีการช่วยกันดำเนินการ แล้วก็เริ่มทำซุ้มปลูกพืช ปลูก หญ้าแฝกในรอบหนองนะครับ มีการทำแซนด์วิชปลาคือเป็นที่ เอาฟางมาหมักแล้วก็ มูล มูลวัวควายแห้งนะครับมา ดำเนินการ ในในพื้นที่ เริ่มดำเนินการปลูก พืชผักตั้งแต่ห่วงเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการ ปลูกหลุมพอเพียงรับผิดชอบคนละหนึ่งหลุมซึ่งจะมีไม้สูง ไม้ กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินและไม้ ใต้ดินนะครับในหลุมเดียวกัน ก็ไม่ขอพูดในรายละเอียดในในจุดนี้นะครับมีการทำปุ๋ยหมักแห้งและ ปุ๋ย จุลินทรีย์น้ำนะครับ และจุลินทรีย์ระเบิดดิน เพื่อนำมาใช้ ขั้นตอนต่อมาก็เริ่มปลูกพืชในพื้นที่เริ่มเห็นผล ก็จะมีการปลูก ตรงที่นานะครับจะ ปลูกพืชผักช่วงหน้าหนาว ก็ดำเนินการช่วยกัน อันนี้ซุ้มเริ่มเขียวงามนะครับ พืชที่งามได้ดีก็คือ และมะละกอ เนื่องจากเป็นดินที่ขุดขึ้นมาใหม่ พื้นที่นาก็มีผลผลิต ก็ช่วง ฤดูหนาวก็มีการปลูก อันนี้จะเป็นหลุมพอเพียงนะครับที่ รับผิดชอบตามที่กล่าวมาแล้ว ในรอบ คันนาก็จะมีเป็น เรียกว่าคันนาทองคำปลูกพืชที่กินได้ พื้นที่จะเล็กสักหน่อยก็ถือว่าเป็น เล็ก แคบชัดนะครับ ก็เริ่มเห็นผล ก็ดำเนินการมาแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน อันนี้ผลผลิตมะละกอเริ่มออกลูกออกผลได้ผลดีมาก ก็ที่ที่ดำเนินการทำก็คือ จะทำแกล้งมะละกอทุกต้นนะครับ ปรากฏว่าได้ผลดี ดีมากน้อยต่างกัน อันนี้ก็อยู่ข้าง บ้านพัก ต้นนี้ ตอนแรกว่าจะทำ
พอดีว่าจะโน้มต้นมะละกอพอดีมันหักเปาะก็เลยทำเสาแทน
อันนี้จะให้ ท่านชม ผลผลิต มีทั้งไม้เลื้อยเช่นฟักทองนะครับ อดีตจงพื้นที่ที่ปลูกบนโคก จะสังเกตเห็นว่าซุ้มเริ่ม ที่จะเลื้อยไปคลุม จนเป็นร่มเงา อันนี้จะตะไคร้จะเยอะมากนะครับสำหรับผลผลิต ที่ได้ ในห่วงโควิด ก็ ท่านที่ต้องการจะนำไปผสมเป็น ตัวยานะครับ ก็ มาขอนำไปใช้ได้นะครับ มีมากมายในส่วนของที่เป็น ต้นตะไคร้นะครับ ข่าก็พอมีบ้าง อันนี้ใบชะพลู จะจะปลูก พืชผัก ที่กินได้นะครับ ก็แทบแทบทุกอย่าง เพื่อลดต้นทุน ในการซื้อ ก็ไม่เรียกว่า พึ่งพิงตัวเองได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่า ทุนทุนไปได้ได้เยอะแล้วก็ ที่จะ ไปสัมผัสกับ ภายนอกเพื่อลด ความเสี่ยงเรื่องโควิด เป็นส่วนหนึ่งครับ อันนี้ จากที่ไม่มีอะไรครับ เริ่ม เห็นผลที่จะ ต้นกล้วย แตกกองดงามนะครับ เริ่มที่จะออกปลี แล้วนะครับ ต้นกล้วยที่ที่ปลูก อันนี้ตะไคร้ทั้งหมดนะครับ ที่นาน้ำยังไม่ขังก็ ต้องต้องรอน้ำที่จะทำนา ตะไคร้เยอะ อันนี้ก็ยังเป็นหลุมพอเพียง ก็ ต้นแคบ้านนะครับ ใช้เป็นผลผลิตรับประทานได้แล้ว ช่วงฤดูหนาวตรงนี้ปลูกพืชพืชผักสวนครัว ตามฤดูหนาวนะครับ ได้ผลดี อันนี้จะเป็นหนองนะครับ จะเลี้ยงกบเลี้ยงปลากินพืช อันนี้จะเป็น คลองไส้ไก่เพื่อที่จะ ผันน้ำให้ลงในหนอง เป็นที่รวมที่จะน้ำไหลลงมาเข้าพื้นที่หนองนะครับ อันนี้ก็จะ ที่ผ่านก็จะเห็นเป็นหลุมพอเพียง ก็จะประกอบไปด้วยต้นกล้วยที่ปลูกด้านทิศตะวันตกนะครับ เพื่อจะเป็นร่มเงา เป็นพี่เลี้ยงให้กับพืชต่างๆ เนื่องจากได้มีการห่มฟางนะครับ ต้นข้าวก็ เกิดขึ้น ตามธรรมชาติที่มากับฟางก็ปล่อยไว้ให้เป็น แต่ค่อนข้างการห่มฟางค่อนข้างที่จะ คุมหญ้าได้ดีพอสมควร เป็นต้นมะยมนะครับ ที่รกๆนี้ที่เห็นก็ เป็นการปลูกใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ ขี้เหล็กต้นไผ่ก็มี ต้นกล้วย ต้นมะละกอ ตะไคร้ ก็เรียกว่าเป็นคะนาทองคำ สามารถนำผลผลิตไปรับประทาน อันนี้เป็น ถั่ว ไม่เขาเรียกว่าถั่วผีนะครับ ปีที่แล้วเกิดข้างบ้านพัก ปรากฏว่าบำรุงรักษาอย่างดี ไม่แตก ไม่แตก ไม่เป็นดอกสักที เขาบอกว่าเป็นถั่วผี ก็เลยนำมาใช้เป็น อาหารปลา ปลากินพืชนะครับ ก็ ก็ได้ประโยชน์ไป ในห่วงอันนี้จะเป็น แซนด์วิชปลานะครับ เพราะจะประกอบด้วย มูลสัตว์ปลาก็จะนำไปมาทับมารับประทาน ผมเข้า โคกหนองนาครั้งนี้ ก็ได้ผลผลิต นำไปรับประทานครับ ก็มะเขือ ช่วงแรกจะดกมาก พริกเม็ดแดงเผ็ดมากเลยครับ ผมจะนำไป ทำพันธุ์ด้วยในส่วนตัวนี้ ขอจบคลิป แค่นี้ก่อนขอทุกท่านปลอดภัยจากโควิดครับ